สวัสดีครับ ก็มาเจอกับครูแบงค์พ่อบ้านพอเพียงอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาใจชาวสวนปาล์มสักหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของสิ่งที่ต้องมีสำหรับชาวสวนปาล์มนะครับ นอกจาก จะเป็น อุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียม แทงปาล์ม หรือเคียว นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของรองเท้าบูทนะครับ รองเท้าบูทที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นรองเท้าบูทที่ พื้นหนานะครับ เพราะว่า ในสวนปาล์มเนี่ยนะครับ มันก็จะมี หนามปาล์ม จากทางปาล์มที่เราได้ แต่งนะครับ แล้วก็กองไว้บางครั้งเนี่ยเราเผลอ เหยียบนะครับ แล้วหนามของมันเนี่ยก็จะทะลุเข้าไปในรองเท้า เนี่ยครับ หนามปาล์ม ทั้งแข็งแล้วก็แหลมมากนะครับ เวลาโดนเนี่ยก็จะปวดมากแล้วก็ อักเสบเลยนะครับ เพราะว่ามันสกปรก มีแบคทีเรียเยอะ บางคนติดเชื้อเลยนะครับ อันตรายมาก เพราะฉะนั้น รองเท้าบูทที่ผมเลือกใช้นะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นรองเท้าบูทที่พื้นหนาแล้วก็ พื้นเหล็กนะครับ หมายความว่าที่พื้นของเขาเนี่ยตรงนี้นะครับ เป็นเหล็ก เหยียบตะปูตะปูก็ไม่ทะลุนะครับ เพราะฉะนั้นหนามปาล์มเนี่ยสบายมากเลย หัวก็เป็นเหล็กนะครับ เห็นไหมฮะ หัวก็เป็นเหล็ก เพราะบางครั้งเราสะดุดเราเดินสะดุดอะไรเงี้ยครับ บ่อยครั้งนะครับที่ว่าโดนหนามปาล์ม แทงทะลุรองเท้าบูทเข้าไป เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ นี่ นะครับ สังเกตว่าหนาม หนามปาล์มจะหักหมดเลยนะฮะ นี่นะครับดูนะ ดูนะครับ เห็นไหมฮะ หนามปาล์มหักหมดเลย หรือชื่อนะครับเขาเรียกว่าบูท safety นะครับ คล้ายๆรองเท้า safety ของ ช่างนะครับ วิศวกร ก่อสร้างนะครับ เพราะในไซต์งานก่อสร้างเนี่ยบางทีก็จะมีเศษตะปูเศษเหล็ก ซึ่งอาจจะเผลอเลอแล้วก็ไปเหยียบได้นะครับ ผมก็เลย ลองหาดู ที่มันเป็นรองเท้าบูทสำหรับใส่ในสวนปาล์มปรากฏว่า ใช้ได้ดีครับ ใช้ได้ดีมาก เดี๋ยวจะถอดให้ดูชัดๆนะครับ พื้นข้างในของเขาเนี่ยก็จะหุ้มเป็นผ้านะครับ ใส่สบายมาก แล้วก็พื้นของเขาเนี่ย หนา หนามากนะครับ เป็นงานจีน เห็นไหมฮะ เนี่ยจะลองให้ดู อุ๊ยโทษโทษโทษ ดีกับ เอาหัวไปตีมีดพร้านะครับ แข็งแรงครับ ทนทาน ยางก็ อยู่ตัวทรงตัวได้ดี ยางค่อนข้างจะหนา แล้วก็ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยมาก แนะนำเลยนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆชาวสวนปาล์มนะครับ ลอง หันมาใช้รองเท้าบูท safety นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อใน Shopee นะครับ น้ำหนัก ก็จะหนักกว่ารองเท้าบูททั่วไปเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยได้เสริมหัวเหล็กและก็พื้นเหล็กลงไป นะครับ ปลอดภัยมากเลย เพราะว่าในสวนปาล์มของเราเห็นไหมฮะ บางครั้งเรายังไม่ได้ตัดหญ้า เราจะมองไม่เห็นนะครับ ว่าใต้กองหญ้าเนี่ย ก็จะมี ทางปาล์มตั้งอยู่หรือว่า กองอยู่หรือเปล่า เกิดเผลอไปเหยียบเข้านะครับ ทะลุ โอ้โห หลายๆคนที่เคยโดนก็จะรู้นะครับ ว่ามันเจ็บแค่ไหน นะครับ คนที่แทงปาล์มเองเนี่ยก็จะรู้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับรองเท้าบูท ที่ใช้ในสวนปาล์มนะครับ เราควรจะเลือกแบบนี้ เพื่อความปลอดภัยนะครับ สบายมากเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ